สวัสดีครับเพื่อนคนรักไม้ครับวันนี้พาเพื่อนคนรักไม้มาดูโต๊ะครับ โต๊ะอเนกประสงค์ครับ ตัวเล็กๆกระทัดรัดน่ารักครับ มีด้วยกันทั้งหมดสี่ตัวครับทาสีเนื้อไม้ กับสี ไม้เก่าครับ มีขากึง และขาเหลี่ยมครับ นี่ครับตัวนี้ขากึงครับ ตัวนี้ขาเหลี่ยมครับ ตัวนี้ก็ขาเหลี่ยมครับ และก็ตัวนี้ขากึงครับ หนึ่งลิ้นชักครับขนาดของโต๊ะมีความลึกอยู่ที่ประมาณสี่สิบสามเซนความกว้างห้าสิบเซนครับ เนี่ยครับหนึ่งลิ้นชักครับใส่รางให้อย่างดีครับใส่กุญแจให้เรียบร้อยครับ นี่ครับแต่ละตัวครับเปิดลิ้นชักด้านในให้ดูครับ สองตัวนี้ทาสีไม้เก่าครับมีขาเหลี่ยมและขากึ่งกลมนะครับตัวนี้ขาเหลี่ยมครับทาสีเนื้อไม้ครับ สวยงามครับ โต๊ะอเนกประสงค์ครับเอาไปวางโทรศัพท์ก็ได้ไปวางข้างเตียงก็ได้ครับไปวางแจกันดอกไม้หรือไปทำโต๊ะเขียนหนังสือได้หมดเลยครับ นะครับราคาไม่แพงครับ ราคา สองพันสองร้อย บาทรวมค่าส่งครับ ใครซื้อสองตัวมีราคาพิเศษลดให้ครับ นี่ครับ อ่าเพื่อนๆทุกคนเวลาซื้อโต๊ะซื้อเก้าอี้ครับบางคนก็สอบถามราคาไม่เท่ากัน ทำไมราคาไม่เท่ากันครับบางครั้ง ช่างเขาทำมาครับเขาเสนอราคามาเท่านี้ครับ แต่ที่ไม่เท่ากัน ส่วนมากครับก็คือขนาดจะใหญ่ขึ้นครับ พอขยายขึ้นขนาดใหญ่ขึ้นก็ขยับราคาขึ้นนิดหน่อยครับร้อยสองร้อยครับ มีไซส์อีกไซส์หนึ่งนะครับ ขนาดจะอยู่ที่สี่สิบห้าครับความกว้างห้าสิบห้าครับ ตัวนั้นก็จะประมาณ สองพันสามร้อย สองพันสี่ร้อย ประมาณนี้แหละครับราคาไม่แตกต่างครับหรือราคาเท่ากันก็บางครั้งก็มีครับ แล้วแต่ช่างที่ทำมาครับ เนี่ยครับช่างแต่ละคนราคาไม่เท่ากันก็ห่างกันนิดหน่อยครับ อันนี้ก็บอกให้ให้เพื่อนๆเข้าใจครับเรื่องราคาครับ อ่านี่เป็นของน้องสาวครับเขาทำกันครับน้องสาวน้องชายครับเขาก็เอามาเสนอ บอกให้ขายให้อะไรเงี้ยครับ สั่งมาแล้วก็ทำให้ครับใครสนใจก็สอบถามได้ครับเนี่ยครับ โต๊ะอเนกประสงค์ครับ เนี่ยครับเหมาะสำหรับวางข้างเตียง วางแจกันดอกไม้เขียนหนังสือได้หมดเลยครับ ก็ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ชมครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่วยกดติดตามด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปครับเดี๋ยวคราวหน้าก็จะถ่ายคลิปเฟอร์นิเจอร์ใหม่ๆมาให้เพื่อนๆได้ชมอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ชมครับสวัสดี